เสร็จแล้วนะคะ Hyaluron Concentrate Serum ของเรา อันนี้ก็จะเป็นที่อีฟพัฒนาสูตรไว้นะคะ แล้วตอนนี้ก็ออกมาเป็น Product เรียบร้อยแล้ว Hyaluron Concentrate Serum ของอีฟนะคะ เดี๋ยวอีฟจะให้ดูเนื้อ เขาจะค่อนข้างเป็นสีเหลืองอ่อนๆ นี่ จะให้ดูเนื้อ เข้มข้นมาก นะคะ ทันทีที่ทาปุ๊บเนี่ยเขาจะให้ feeling นุ่มลื่นทันทีนะคะ อย่าเชื่อจนกว่าทุกคนจะได้ลอง Hyaluron Concentrate Serum ของอีฟเนี่ยเขาจะมีโมเลกุลของไฮยาลูรอนเนี่ยถึง 8 โมเลกุลด้วยกันนะคะ ซึ่งแต่ละโมเลกุลเนี่ยเขาก็จะมีขนาดที่เล็กใหญ่ไม่เท่ากัน โมเลกุลเล็กเนี่ยก็จะซึมลึกลงได้ล้ำลึกกว่าโมเลกุลใหญ่นะคะ ส่วนโมเลกุลใหญ่เนี่ยเขาก็จะอยู่ผิวชั้นบนนะคะ คอยทำหน้าที่เคลือบผิวไม่ให้น้ำในผิวเนี่ยระเหยออกไปทำให้ผิวเนี่ยเกิดการสูญเสียแล้วก็ผิวแห้งได้ง่ายนะคะ อันนี้เป็นจุดเด่นของไฮยาลูรอนของอีฟนะคะ ที่มีโมเลกุลถึง 8 โมเลกุลด้วยกันนะคะ และแต่โมเลกุลเนี่ยก็จะแทรกซึมลงทุกชั้นผิวเลยนะคะ ก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความเต่งตึงอิ่มฟูนะคะ และที่สำคัญดูอิ่มน้ำเพิ่มขึ้นด้วย พอผิวทุกชั้นมีความเต่งตึงอิ่มฟูแล้วเนี่ยก็จะทำให้ริ้วรอย ความแห้งกร้านต่างๆนะคะ ค่อยๆลดเลือนไปได้อีกด้วยนะคะ และที่สำคัญเมื่อผิวมีความชุ่มชื้นแล้วนะคะ ก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็เกิดอาการแพ้ยากขึ้นด้วยนะคะ เพราะอาการระคายเคืองต่างๆ ก็จะเกิดขึ้นยากด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ไฮยาลูรอนแค่ 8 ชนิดเท่านั้นนะคะ อิฟยังเลือกใส่ Glyceryl Ricinoleate นะคะ ซึ่งเป็นสารสกัดจากชะเอมเทศ ตัวนี้คืออิฟจะชอบมากเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็เป็นที่นิยมมายาวนานมาก เพราะว่าเขาเนี่ยมีฤทธิ์ในเรื่องการลดการอักเสบระคายเคืองได้ดีมากนะคะ ลดอาการแพ้ผดผื่นคันอาการรอยแดงต่างๆนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายมากถึงมากมากมากที่สุดนะคะ เป็นสารสกัดจากชะเอมเทศสมุนไพรของบ้านเรานั่นเองนะคะ ตัวต่อมาค่ะเป็นตัวอะโลเวล่า 200x จะมีสารสำคัญเยอะมากกว่าอะโลเวล่าชนิดอื่นๆนะคะ เพราะว่าเขาจะมีคุณสมบัติเด่นในเรื่องของการสกัดนะคะ ซึ่งการสกัดของเขาเนี่ยจะทำให้ได้สารสำคัญที่เยอะมากนะคะอะโลเวล่าของเราเนี่ยก็จะไม่เหมือนอะโลเวล่าทั่วไปนะคะ คือเขาจะช่วยในเรื่องของลดการอักเสบ burn บวมแดงอะไรอย่างนี้ แต่อะโลเวล่าของเราเนี่ยจะทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นแล้วก็ซึมลงผิวได้ดีกว่าอะโลเวล่าชนิดอื่นๆ ตัวต่อมานะคะ Natural HG ที่อีฟใส่เนี่ยเขาสกัดจากถั่วหมักนะคะ แล้วก็รากหญ้าแดงญี่ปุ่นจะหมักด้วยจุลินทรีย์ ซึ่งคุณสมบัติของเขาเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของเพิ่มศักยภาพการซึมเข้าสู่ผิวนะคะ และยังทำให้ผิวนุ่มลื่นทันที หลังจากที่เราใช้ เซรั่มไฮยาลูรอน concentrate ตัวนี้นะคะ และตัวต่อมานะคะ niacinamide หรือวิตามิน B3 เนี่ยอีฟใส่ในเปอร์เซ็นต์ของการให้ความชุ่มชื้นนะคะ นอกจากที่เขาจะให้ความชุ่มชื้นได้ดีแล้วเนี่ยเขายังช่วยในเรื่องของกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินนะคะทำให้ผิวมีความยืดหยุ่นอิ่มฟูแล้วก็แข็งแรงขึ้นด้วย และตัวสุดท้ายที่ไม่พูดไม่ได้เลย ตัวนี้เป็นสารสกัดที่อีฟเพิ่งไปค้นพบงานวิจัยของเขานะคะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นสมุนไพรเหมือนกันนะคะ แต่เป็นสมุนไพรของประเทศชิลีนะคะ มีชื่อว่าโบรโดนั่นเอง เขามีงานวิจัยว่าเขาสามารถช่วยลดอาการระคายเคือง และลดรอยแดงได้ดีมากนะคะ หากใครสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายอีฟทั่วประเทศ วันนี้เราพร้อมแล้วค่ะ ส่งมอบสินค้าดีๆ มีคุณภาพให้กับลูกค้าแล้วนะคะ